คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Wild West Gold นะฮะ เจอกันในช่วงดึกเลยนะท่านผู้ชมมา ขอจัดเกมกำนันละกันนะฮะ งบน้อยเหมือนเดิมนะฮะ ช่วงนี้ก็ขอซอฟทุนไว้ก่อนละกันนะ งบ 500 นะฮะ ไปลุยไปกันเลยครับผม เอา bet 15 นะท่านผู้ชมดูดิ จะหมานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเกมกำนันเป็นอีกหนึ่งเกมนะสำหรับค่าย PP ที่ เป็น scatter ลงค่อนข้างที่จะยากนะท่านผู้ชม แต่ว่าคนอื่นเล่นนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ <laughs> วันนี้ขอกำไรสัก 4-5 พันก็พอนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ปกติผมเข้ามาเล่นผมไม่ค่อยซื้อนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะมานะครับ ตอนนี้ทุนเหลือที่ 200 นะท่านผู้ชม หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ลงยากขนาดนี้เอาสักรอบก็พอนะ ดูดิ scatter จะลงหรือเปล่าท่านผู้ชม สักทีเพื่อน เอ้ย เอาว่ะ มา ขอปุ๊บได้ปั๊บนะท่านผู้ชมดูดิจะเกลือหรือเปล่านะ ภาวนาอย่าให้เกลือแล้วกันนะ เฮ้ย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 ดาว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  เฮ้ย ดวงเดียวเพื่อน เพื่อน โอ้โห เรียบร้อย มาท่านผู้ชมบวกเพิ่มอีก4รอบนะครับ เออ จัดไปครับผม โอเค ได้มาที่101นะฮะท่านผู้ชม มาตอนนี้เหลือที่5รอบนะครับ มาเอาดาวอีกดวงเพื่อน ได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่น่านะ ตอนนี้ได้มาที่492แล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับผม 12 free spin ได้ไปที่ 1,308 นะครับไปปรับ bet เลยครับผม มาเดี๋ยวผมเอา bet 45 แล้วกันนะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะท่านผู้ชม ประมาณ 600 นะฮะ เพราะว่าข้างนอกนี่มันแตกยากอยู่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือรอลุ้น free spin เอานะครับ โอ้โห ลง2ตัวนะท่านผู้ชม ตอนนี้ทุนเหลือที่500นะครับ เฮ้ย ลงไวเหมือนกันนะเนี่ย มาขอหน่อยแล้วกันเพื่อน ได้หรือเปล่า อีไอเวนเอ้ย เลยไปเฉยนะฮะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โอ้โอ้รออีกแล้ว รออีกแล้ว ดอกนี้ ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชม ไม่ลุ้นแล้วกันนะ มาล่อบ่อยเกิน โอ้โห ไอเวน <laughs> ดู โคตรกวนนะท่านผู้ชม เวลาไม่ลุ้นนี่มาเฉยนะ โอ้ยสวยครับผม มา บอกเพิ่มอีก4รอบนะฮะท่านผู้ชม มาดูรอบนี้จะปังหรือเปล่านะฮะ เบ็ด45นะ ขอหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห ไม่มีตัววายลงเลยนะครับ มาเก็บดาวก่อน เก็บดาวก่อน ดาวเพื่อน ดาว โอ้โห ดอกนี้ได้อยู่ครับผม 326 นะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เหลือที่5รอบนะครับ เอ้ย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 โอ้โห ดาวไม่ลงนะ โอเค ได้มาที่857นะท่านผู้ชม โอ้โห ตัววายมาแบบนี้ยังมีโอกาสแตกอยู่นะท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้ 2,500 นะครับ เฮ้ย ดอกนี้จัดไปครับผม <laughs> โอ้โห 9,297 นะ ดูดิ เฮ้ย ต้องแบบนี้สิเพื่อน โอ้โห ตอนนี้แตก 15,000 แล้วนะท่านผู้ชม ดอกสุดท้ายนะครับ โอ้โห ดอกนี้แหลมเลย <laughs> มาดูว่าได้เท่าไหร่นะ 24,007 นะท่านผู้ชม 12 free spin นะ โอเค เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะ ผมเอาทุนมา500ดูดิกำไร <laughs> ไปต่อก็คงจะบ้าแล้วนะท่านผู้ชมก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ <laughs>